สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวคุยข่าวเช้านะคะ วันนี้มาพบกันกับพลอยค่ะในช่วง The Secret of ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของแพะรับบาปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ เพื่อนๆคงจะเคยดู America Got Talent ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนเนี่ยก็จะมีประวัติหรือมีเรื่องราวเบื้องหลังก่อนที่เขามาปรากฏตัวบนเวทีเพื่อเข้าแข่งขันเนี่ยหลากหลายเต็มไปหมดเลยค่ะ และบางเรื่องมันก็เรียกน้ำตาเราได้จริงๆค่ะซึ่งวันนี้พลอยก็จะมาเล่าเรื่องของหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน America Got Talent นะคะ เรื่องมันเป็นยังไงมาฟังกันค่ะ As long as one descendant is in prison, our freedom will not be true. Elie Wiesel นะคะ ก็เป็นคำจากผู้เขียนหนังสือท่านหนึ่งนั่นเองนะคะ เรามาฟังว่าไอ้ตัววลีเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขัน America Got Talent ยังไงค่ะ เราอาจคิดว่ากระบวนการยุติธรรมก็ควรทำหน้าที่ของมันหรือเจ้าหน้าที่ก็ควรจะทำงานเต็มกำลังที่จะจับคนผิดให้ถูกคนและปกป้องคนบริสุทธิ์ถูกต้องไหมคะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เหมือนกับเรื่องราวของหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน America Got Talent ซีซั่น สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อาชีวิลเลียมส์ ในเวลานั้นนะคะ อายุ หกสิบ ปีค่ะ จำคุกฟรีๆ สามสิบเจ็ด ปีจากคดีข่มขืนและพยายามฆ่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อาชีในวัย ยี่สิบสอง ปี ถูกจับกุมโดยอำนาจศาลลุยเซียนาโดยไม่ได้รับโอกาสให้ต่อสู้คดี เนื่องจากเขาเป็นคนผิวดำนะคะ ทำให้ถูกตัดสินคดีง่ายๆด้วยอคติ อาชีไม่มีหวังใดๆเลยค่ะ เมื่ออยู่ในเรือนจำ เขาต้องหากิจกรรมทำเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณค่า ตอนแรกเขาก็เริ่มฝึกมวยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ค้นพบว่าการร้องเพลงนำมานำซึ่งความสงบใจมาให้เขาได้มากกว่า เพราะว่าแพะรับบาปอย่างเขาเนี่ยก็ไม่มีทางสู้เพื่อตัวเองอยู่แล้วสิ่งที่เขาทำได้ก็คือหาสันติสุขในใจตนเองภายในเรือนจำนั้น เพราะว่าคงไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเขาแน่ๆค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ณ เยชิวา University มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา อาจารย์และทนายความเชื้อสายยิว แบร์รี่ ชาวเช็กนะคะ ปัจจุบันท่านอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ น่าจะเป็นช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยแหละที่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะ และเพื่อน และเพื่อนของท่านค่ะ ได้ร่วมกันก่อตั้งองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ชื่อว่า Innocent Project ซึ่งได้ให้ความช่วยเหลือหรือฟื้นคดี หรือเป็นทนายความจำเลยให้กับผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ความ โดยการขออำนาจจากผู้พิพากษาและอำนาจจากศาลขอเข้าแทรกแซง ขอความร่วมมือทางหลักฐาน รวบรวมทั้งบันทึกที่หน่วยงานต่างๆ รวมทั้ง เอฟ บี ไอ เก็บไว้ ในการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยแหละค่ะ ที่จะเข้าแทรกแซงแล้วก็ช่วยเหลือผู้ต้องขังผู้บริสุทธิ์ให้รอดพ้นจากคดีค่ะ ทนายความทั้งสองที่เป็น co-founder ของ Innocent Project เนี้ยโด่งดังมาจากคดีของ โอ เจ Simpson ตั้งแต่ก่อตั้งจนปัจจุบันพวกเขาช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นมลทินได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า คดี บางคดีถูกรื้อฟื้นมาใหม่ และอาจใช้เวลาต่อสู้กับผู้มีอำนาจเพื่อความเป็นธรรมแก่ผู้บริสุทธิ์ที่ถูกตัดสินโทษไปแล้วถึง ยี่สิบ ปี แต่ทีมงานเขาดูไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ ที่จะต่อสู้เพื่อคนเหล่านี้ที่ไม่มีทางสู้เพื่อตัวเองค่ะ เมื่ออาชีค่ะได้ยินเรื่องราวของ Innocent Project เขาจึงตัดสินใจเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือค่ะ เวลาผ่านไป สาม เดือน อาชีได้รับจดหมายตอบตอบกลับจาก Innocent Project นะคะ ที่จะช่วยรื้อฟื้นคดี เพื่อจะพาเขาออกมาสู่อิสรภาพค่ะ คดีข่มขืนที่เกิดขึ้นและถูกตัดสินไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เนี่ย เพราะว่าคดีเกิดขึ้นปี หนึ่งเก้าแปดสอง ใช่ไหม ได้รับการเข้าแทรกแซงค่ะ แล้วก็รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่จากทีม Innocent Project ชายผู้ได้รับความเป็นธรรมที่รอคอยมาอย่างยาวนาน เขาก็ได้รับอิสรภาพในที่สุดค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า โดยทนายความหญิงของ The Innocent Project นะคะ ชื่อว่า Vanessa Potkin ค่ะ อาชียังได้รับเงินชดเชยจากรัฐตลอดเวลา สามสิบเจ็ด ปีที่ต้องจำคุกฟรีอีกด้วยนะคะ เมื่อพ้นโทษค่ะ อาชีได้ทำตามความฝันที่เขาวาดภาพตัวเองเอาไว้ค่ะ และเขาก็แบบมีภาพฝันของเขานะคะ ว่าเขาอะจะต้องเข้ามาเป็นผู้แข่งขันใน America Got Talent ให้ได้ค่ะ แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ผ่านไปถึงรอบ final ในซีซั่น สิบห้า ด้วยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แม้จะไม่ได้รับตำแหน่ง winner แต่ว่าความเป็นมนุษย์ในหัวใจที่อยู่ในคุกอันน่ากลัวนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ของเขาเลยค่ะ ในรอบออดิชั่นนะคะ อาชีเลือกร้องเพลง Don't Let the Sun Go Down on Me ของ Sir Elton John ค่ะ หลังจากที่พี่พลอยได้ฟังเรื่องราวของอาชีนะคะ แล้วก็ฟังเพลงที่คุณอาชีเลือกมาร้องเนี่ย ความรู้สึกที่มีต่อเพลง <laughs> Don't Let the Sun Go Down on Me ของพี่พลอยก็เปลี่ยนไปแบบอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ วันนี้เราได้ต่อสู้หรือเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกนี้ดีขึ้นเพียงเล็กน้อยบ้างหรือยัง เป็นคำถามที่คนยิวเขาคอยถามตัวเองนะคะ ด้วยอุปนิสัยที่ยิวรักการเรียนมากๆค่ะ และเขาก็รู้ตัวเองด้วยค่ะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนฉลาด จึงมีเหตุผลมากเพียงพอค่ะ ที่ทำให้เขาเนี่ยชอบการเรียน ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้นค่ะ แต่เพื่อมาช่วยเหลือคนอื่นด้วยค่ะ และด้วยนิสัยเกรียนๆที่ไม่ไว้วางใจอะไรง่ายๆ ตั้งคำถามอยู่เสมอ ไม่เคยจนมุมกับปัญหา พวกเขาไม่ได้ทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้องได้รับการยอมรับหรือได้สปอตไลท์ใดๆค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อเอาใจใครเสียด้วยซ้ำ แต่พวกเขามีความสุขและมีความสนุกที่ได้นำเอาความสามารถและคุณภาพทางการเป็นหรือ being แบบเนี้ย ไอ้ความดื้อดึงแบบเนี้ยค่ะ มาช่วยเหลือคนอื่น มาสู้เพื่อคนอื่นค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีในการทำกุศลและการไปสู่นิพพานตามความเชื่อของพวกยิวด้วยค่ะ และเดี๋ยวพี่พลอยต้องขอให้เครดิตนะคะว่าเซอร์อเล็กจอห์นเจฟฟรีย์ค่ะ ชาวอังกฤษค่ะ เป็นผู้นำเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ นะคะ มาใช้ในการทำคดีค่ะ โดยในปี หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ท่านได้ค้นพบวิธีการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ จากรอยนิ้วมือค่ะ ซึ่งก็ต้องมีแบบหลายปัจจัยมากเลยนะคะ Ecosystem ต่างๆเนี่ยที่จะทำให้บางทีความผิดพลาดหรือความบิดเบี้ยวหรือความไม่เป็นธรรมทางสังคมอะค่ะ มันได้รับการแก้ไขหรือฟื้นนะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณ Innocent Project นะคะ ที่ ทำโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่ง ก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลดีๆอ่านได้ค่ะ หรือว่าพวกบทพวกบทความต่างๆ หรือคดีอื่นๆ เอาไว้เป็นแบบ เเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น reference เนาะไว้ต่อยอดเราเผื่อว่าใครสนใจในเชิงของ social impact หรือ หรือในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น social justice นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ search เรื่องของคุณอาชีวิลเลียมส์ได้ค่ะ แล้วก็ Innocent Project ได้ค่ะ รวมทั้งเขายังมีช่องทางที่จะให้เราเนี่ย เขาเรียกว่า tip jar เนาะหรือว่า crowdfund สำหรับสนับสนุนองค์กรหรือว่า social cause เหล่านี้ด้วยค่ะ ก็เอาไว้พบกันครั้งหน้านะคะ ไม่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ไว้มาติดตามกันค่ะ ส่วนบทความนี้เป็นบทความที่พี่พลอยเขียนขึ้นนะคะในเพจ ภาษาฮีบรูมือใหม่ของพี่พลอยค่ะใน Facebook นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปติดตามได้เช่นกันค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับ แล้วเจอกันครับผม